สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามกันต่อเกี่ยวกับตลาดนักเตะโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งเรากำลังเร่งสปีดนะครับ เพื่อคว้าตัวซาอุล ยีเกส กับชูสกุนเด้ให้ได้นะครับ มีความคืบหน้าทั้ง สอง ดีลเลยนะครับ รวมไปถึงข่าวสารอื่นๆ เช่นเรื่องของลูกากูนะครับ ที่เดฟชมว่าเก่งขึ้นเยอะ แล้วก็มาเผยคำตอบกันครับว่าทำไมตอนนั้นเราถึงยอมตัดใจดีลของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์และมาเดินหน้าใส่ลูกากูแบบเต็มตัววันนี้มีคำตอบนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ถ้าเกิดใครกำลังนึกถึงชุดเครื่องนอนคุณภาพต้อง Loftysoft เลยนะครับ มีทั้งชุดผ้าปูที่นอน cotton silk หมอนขนห่านเทียม topper แล้วก็ไส้ผ้านวม สินค้าทุกชนิดป้องกันไรฝุ่นหมดเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายสุขภาพมากๆ แล้วก็โปรพิเศษเดือนนี้ครับ แปด เดือน แปด สั่งเซ็ต สี่ ชิ้น ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พิเศษแถมหมอนขนห่านเทียมฟรีสำหรับแฟนเชลซีเท่านั้นด้วย สแกนไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้อุปกรณ์ ไอ ที ชั้นยอดมาใช้แบบ Peter Boat นะครับ ต้องสั่งซื้อที่ JIB เท่านั้นนะครับ ก็ช่วง Work from Home สั่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพปริมณฑลสั่ง สามพัน บาทขึ้นไป ส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยนะครับ ช็อปสะดวกปลอดภัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บเลยทีเดียวการันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับเนี่ยมีสรรพคุณมากมายแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสีย ถ่ายสะดุดเบรกไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage นี้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสเจ้าของเดียวกันกับกระเบนเหน็บไปอุดหนุนกันได้อยู่กับช่องของ Peter Boat มาเป็นปีนะครับ จะสองปีแล้วนะครับโอเค มาเริ่มข่าวสารกันดีกว่านะครับ เรามาดูซื้อขายแบบจัดหนักจัดเต็มกันก่อนเลยครับ เรื่องของซาอูล ยีเกส กองกลางของแอตเลติโกมาดริดมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ อัปเดตซาอูลกันก่อนนะครับ เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวดังนะครับ โรมาโนโพสต์ใน Twitter ครับ บอกว่าสถานการณ์ล่าสุดคือเชลซีกำลังทำเรื่องดีลกับทั้งซาอูลแล้วก็กุนเด้ โดยในเคสของซาอูลเนี่ย เชลซีได้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัวไปแล้วด้วย เมื่อวานคือสนใจยืมถูกไหมครับ เตรียมอ่าเล็งๆอยู่ แต่วันนี้เชลซียื่นข้อเสนอแล้วครับ ขอยืมตัว แล้วก็มีออปชั่นซื้อได้ด้วยนะครับ นักเตะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกัน แต่ว่าฝั่งของแมนยูเนี่ยเขายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปแต่เชลซียื่นข้อเสนอไปแล้วพร้อมมีออปชั่นซื้อขาดได้ ทีนี้ครับโรมาโน่ยังไปพูดในรายการ Here We Go Podcast เขาจัดเมื่อคืนตอนดึกๆนะครับบอกว่าเชลซีกำลังเร่งสปีดอยู่ครับกำลังหาทางบรรลุข้อตกลงกับแอตเลติโกมาดริดให้ได้แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับว่าไอ้ออปชั่นซื้อขาดที่ว่าเนี่ยเป็นออปชั่นแบบไม่บังคับ กำลังเจรจากันอยู่ไม่บังคับคืออะไรคือเราใส่ออปชั่นไว้ยืมตัวครบหนึ่งซีซั่นถ้าเราโอเคกับฟอร์มของซาอูลและเรายินดีจะจ่ายเงินก้อนนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อได้เลยและแอตมาดริดไม่มีสิทธิ์ขวาง นะครับแต่ถ้าเรามองว่าฟอร์มซาอูลยังไม่ปังยังไม่คุ้มค่าตัวเราก็แค่ไม่ใช้ออปชันนั้นแล้วก็ส่งคืนกลับไป อันนี้คือแบบไม่บังคับแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า obligation หรือว่าแบบบังคับอันนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามทีมที่ยืมต้องจ่ายเงินเท่านั้นนะครับซึ่งเคสของซาอูโรมาโน่บอกว่าไม่ใช่แบบบังคับแค่มีออปชั่นซึ่งอันนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีนะครับถ้าเล่นไม่ work เราปล่อยคืนก็ได้ถ้าเล่นดีก็เซ็นถาวรเหมือนกับมาเตโอโควาซิชลักษณะแบบนั้นก็ได้นะครับส่วนในดีลของชูสกุนเดโรมาโน่บอกว่ากำลังรอให้เคสของซูมาเสร็จสิ้นก่อนเดี๋ยวน่าจะมีการคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ครับ โรมาโน่ยังจัดรายการเพิ่มเติมต่อนะครับแล้วก็มีท่อนหนึ่งที่สำคัญแล้วก็แฟนบอลไปจับมาให้นะครับโรมาโน่บอกว่าโอกาสที่ซาอูลจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เขาบอกว่าต้องใช้ว่าใช้คำว่าลุ้นกันแบบนาทีต่อนาที แล้วก็ชั่วโมงต่อชั่วโมงข้อตกลงสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆเมื่อทุกเวลา แต่ถ้าถามในมุมของโรมาโน่ณตอนนี้นะครับช่วงดึกในรายการ Here We Go Podcast ระหว่างเชลซีกับแมนยูใครมีโอกาสมากกว่ากันโรมาโน่บอกว่าเป็นเชลซีที่มีโอกาสมากกว่าแมนยูณตอนนี้นะครับซึ่งย้ำนะครับว่านี่คือสถานการณ์ล่าสุดจากตอนดึกเมื่อคืนแล้วโรมาโน่บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงกันได้เสมอทุกๆนาทีทุกๆชั่วโมงแต่แค่ณเบื้องต้นตอนนี้เชลซีภาษีดูดีกว่าแมนยูเพราะว่ายื่นข้อเสนอไปแล้ว นะครับ จากฟาบิซิโอโรมาโน่ครับมาดูนิซ่าคินเซล่ากันบ้างดีกว่าอันนี้นักข่าวสายเชลซีจาก โกล ดอท คอม นะครับคินเซล่าบอกว่า เอเย่นของซาอูลเนี่ยเสนอนักเตะให้กับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับแล้วก็เชลซีค่อนข้างสนใจรูปแบบการยืมตัวมากกว่าซื้อแบบถาวร ที่ผ่านมาเชลซีกับแอตเลติโกมาดริดมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วยนะครับซึ่งถามว่าซื้อขายดีลไหนกันบ้างอู้เยอะครับ เยอะครับเชลซีไปเอามาเพียบนะดิเอโก้คอสตาฟิลิเป้หลุยส์กามิสกี้ถูกไหมครับเราขายโมราต้าให้เขาด้วยความสัมพันธ์ของสองสโมสรดีลกันค่อนข้างบ่อยซึ่งฝั่งของแอตมาดริดเนี่ยเขาอยากปล่อยซาอูลครับเพื่อเอาเงินกลับเข้ามาบ้างหรือไม่ก็เคลียร์ค่าเหนื่อยเพราะว่าแอตมาดริดอยากได้มาติอุสคุนยาของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับคำถามคือทำไมแอตมาดริดถึงยอมปล่อย ซาอูลล่ะนะครับนิซ่าคินเซล่าบอกว่าเป็นการยืมตัวแบบก็มีค่ายืมนิดนึงครับมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหยืมฟรีไม่ต้องเสียอะไรสักปอนด์เลยมันมีค่ายืมนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะครับหลักหน่วยครับอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสค่ายืมหลักหน่วยแต่ทีมที่จะยืมต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับของซาอูลยีเกสครับเวลาพวกนักเตะปล่อยยืมเนี่ยบางทีก็จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งกันจ่าย ห้าสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วแต่จะตกลงกันแต่เคสเนี้ยถ้ายืมต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าเหนื่อยของซาอูลอยู่ที่ปีละหกล้านปอนด์ ถ้าตีเป็นสัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเยอะไหมเยอะแต่ไม่ได้เยอะเวอร์เกินไปยังน้อยกว่าโอดอย โอดอยแสนสองเรายังจ่ายได้เลยนะครับส่วนถ้าใส่ออปชั่นซื้อเอาไว้นะครับ นิซ่าคินเซล่าบอกว่าแม้ปัจจุบันนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านปอนด์นะแต่ถ้าเกิดจะใส่ออปชั่นจริงๆอ่ะอาจจะหาข้อตกลงที่ประมาณสักสามสิบแปดล้านปอนด์ประมาณนี้ก็ได้นิซ่าคินเซล่าบอกด้วยนะครับว่าพวกรูเบนลอฟตาชีกอีธานอัมพาดูรอสบาร์กลีย์แดนนี่ดริงวอเตอร์พวกนี้น่าจะย้ายออกหมดถ้าซาอูลเข้ามาแต่ผมว่าในรายชื่อพวกนี้แอมพาดูอาจจะแค่ยืมตัวนะคงยังไม่ขายขาดเด็กยังมีแววลอฟตัสชิกนี่ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับอาจจะยืมต่ออีกปีก็ได้หรือถ้าเกิดมีทีมขอซื้อผมว่าสโมสรก็พร้อมขายนะครับเพราะตอนนี้มันค่อนข้างชัดนะครับว่าเชลซีมองซาอูลเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเอามาเพิ่มขุมกำลังแดนกลางของเชลซีถ้าได้ซาอูลมากองกลางเราก็จะมีทั้งกองเต้จอร์จินโยโควาซิชซาอูลยีเกส ถามว่าแน่นไหมแน่นมากถ้าเป็นเซตนี้แน่นมากแม้ซาอูลจะไม่ใช่กลางรับจ๋าๆแต่เขาขยันครับพละกำลังดีวิ่งได้ทั้งเกมครับแล้วก็สถิติเรื่องของเกมรับอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเห็นแล้วว้าวแต่อยู่ในเกณฑ์ดีครับทั้ง tackle ทั้ง intercept เป็น box to box midfield ครับคนนี้ครับ เป็น box to box ไม่ได้เลี้ยงบอลเก่งเท่าโควาซิช ไม่ได้ส่งบอลดีเท่ากับจอร์จินโญ่แต่ได้ลูกขยันวิ่งไล่ซึ่งพวกนี้ผมว่าก็อาจจะไม่ได้แบบถึงกับแทนกองเต้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าก็ยังดูเป็นคนที่เป็นสายพละกำลังมาช่วยอีกคนหนึ่งผมโอเคถ้าเป็นการยืมตัว ผมโอเคผมแสดงความเห็นไปแล้วครับถ้ายืมตัวผมโอเคแต่ถ้าซื้อเลยผมว่ามันเป็นการตัดงบ รอดีแคนไรซ์ปีหน้านะครับแต่ยืมตัวผมโอเคซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่ายังไม่ชัวร์นะครับแต่ถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถ้าเราดูจากที่โรมาโน่พูดว่าเชลซีภาษีดีกว่าแมนยูอ่ะ ผมให้โอกาสสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันซาอูลกับช่วงหกวันสุดท้ายแมนยูอาจจะโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้แข่งกันหลักๆอยู่สองทีมถูกไหมครับคือเชลซีกับแมนยูแล้วโรมาโน่พูดเองว่าเชลซีเป็นต่อนิดๆก็ผมก็ให้เชลซีหกสิบแมนยูสี่สิบแล้วกัน ส่วนเจคอบสไตเบิร์กครับนักข่าวของ The Guardian ครับเขาบอกว่าโทมัสทูเคิลสนใจจะเพิ่มขุมกำลังมิดฟิลด์จริงๆนะครับเพราะว่าระยะหลังกองเต้บาดเจ็บค่อนข้างบ่อย แล้วก็จอร์จินโญ่เนี่ยลงสนามถี่กว่าที่ควรจะเป็นคือมันมีช่วงหนึ่งที่ อ่ากองเต้เจ็บนะครับแล้วก็มาเตโอโควาซิชก็เจ็บช่วง ยู ซี แอล ฤดูกาลก่อนนะครับ ต้องเอาจอร์จินโญ่เล่นคู่บิลลี่กิลมอร์แล้วจอร์จินโญ่แม่งลงทุกนัดครับเขาก็บอกว่ามันต้องหานักเตะมาแบ่งแบ่งเบาภาระการลงสนามบ้างซึ่ง เชลซีอยากจะมีกองกลางสักสี่คนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีพื้นที่มีขุมกำลังแน่นเพียงพอสำหรับการต่อสู้ยาวๆทั้งฤดูกาลนะครับ เจคอบสไตเบิร์กไม่ได้พูดถึงแค่ซาอูลอย่างเดียวด้วยครับเขาพูดถึงตำแหน่งกองหลัง นะครับพูดถึงตำแหน่งกองหลังด้วยเขาบอกว่าอันเดรียสคริสเตนเซนเนี่ยใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับเขาพูดเลยนะ close to agreeing to sign his deal นะครับใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ในเคสของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ยังไม่ชัวร์ครับเพราะว่านักเตะเนื้อหอมจัดๆครับมีหลายทีมสนใจมีเรอัลมาดริดสนใจบาเยิร์นสนใจบาร์เซโลนาสนใจรอเซ็นฟรีอยู่นะครับสำหรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์แต่ว่าห้ามปล่อยเด็ดขาดครับเชลซีฟอร์มแบบนี้ต้องรั้งให้ได้นะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องของอ่าชูสกุนเด้แล้วก็คูซูมากันบ้างดีกว่านะครับมันเชื่อมโยงกันนะครับ โรมาโน่เขาโพสต์บอกว่า เชลซีเตรียมยื่นข้อเสนอในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเพื่อขอซื้อกุนเด้แล้วครับ โดยจะเริ่มยื่นแบบจริงจังเมื่อเสร็จดีลซูมาก่อนคือตอนนี้เชลซีกับเวสต์แฮมเรื่องซูมาไม่มีปัญหาอะไรครับตกลงกันได้ที่สามสิบล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็ยี่สิบห้าล้านปอนด์แต่มันยังมีรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายอยู่ซึ่งเจคอบสไตเบิร์กของ The Guardian บอกว่าซูมาอยากได้ค่าเหนื่อยมากกว่า หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อารมณ์แบบถ้าย้ายทั้งทีก็ขอเงินดีขึ้นแต่ฝั่งเวสต์แฮมไม่พร้อมจ่ายขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นต้องไปคุยเรื่องของตัวเลขกันให้ได้ ตอนนี้คือถ้าซูมาย้ายไปเวสต์แฮมได้เชลซีเตรียมยื่นอีกรอบหนึ่งขอซื้อชูสกุนเด้นะครับแล้วก็ในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวกุนเด้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรครับเพราะโรมาโน่บอกว่าตกลงกันได้มา หลายอาทิตย์แล้วครับเงื่อนไขส่วนตัวกุนเด้มันพร้อมมาอยู่กับเชลซีแล้วเหลือแค่ตกลงค่าตัวกับเซบีย่าให้ได้ซึ่งถ้าขายซูมาได้ก็ไปคุยกับเซบีย่าแต่โรมาโน่บอกเลยนะครับว่าเชลซีจะไม่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หกสิบแปดล้านปอนด์หรือว่าแปดสิบล้านยูโรเจมารีน่าต้องโกงครับไม่ใช่โกงสิต้องกดค่าตัวให้มันถูกกว่านั้นส่วนถ้าเกิดคนถามว่าฟอร์มของกุนเด้เป็นยังไงบ้างเปิดฤดูกาลมาเล่นลีกไปสองนัดใช่ไหมครับโอ้ stat สวยครับ intercept นัดละสามครั้งนะครับเท่ากับว่าสองนัด intercept ไปหกครั้งเลยนะครับแล้วก็ดวลกลางอากาศชนะ สี่จุดห้า ครั้งเท่ากับสองนัดดวลกลางอากาศชนะเก้าครั้งเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของการผ่านบอล key pass ศูนย์จุด ห้า ผ่านบอลต่อเกม เก้าสิบ ครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติของชูซูเน่หลังจากที่เปิดฤดูกาลมา สอง นัด ก็รอลุ้นครับ ถ้าซูม่าเราปล่อยได้ กุนเด้ผมว่าก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเคยแสดงความเห็นไปแล้วนะครับว่ากับเคสของซูม่าเชื่อผมสิเชลซีจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะซูม่าอยู่กับเชลซีมาหลายปีครับ อยู่ตั้งแต่แชมป์พรีเมียร์ลีกยุคโชเซ่มูรินโญ่ ผมว่าเชลซีไม่ใช่ทีมที่แบบตัดหางปล่อยวัดนักเตะคือถ้าจะแยกทางกันก็เอาให้มันดีทั้งสองฝ่าย หาทีมที่แบบเหมาะสมเพื่อตอบแทนซูม่าด้วยที่ซูม่าเขาก็อยู่ช่วยทีมมานานและซูม่าความรู้สึกของเขาอ่ะเขาก็อยากย้ายนะครับ เพราะเขาอยากเล่นต่อเนื่อง อยากมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดจะเป็นการจบลงด้วยดีถ้าได้ย้าย หรือถ้าซูม่าไม่ได้ย้ายขึ้นมากุนเด้ก็น่าจะล่ม นะครับ ถ้าซูม่าอยู่ต่อแล้วเรามีเทรเวอร์ชาลูบาอีกคนนึงแล้วด้วยอ่ะ ผมว่ากุนเด้น่าจะล่ม ถ้าซูม่าไม่ได้ย้าย แต่ถ้าได้ย้ายกุนเด้ก็น่าจะมา เพราะฉะนั้นนี่คือสองดีลที่เชลซีกำลังเร่งสปีดอยู่ครับ ก็คือ หนึ่ง ชูสกุนเด้ สอง ซาอูลยีเกสนะครับ ติดตามกันต่อไป กุนเด้นี่มีทั้งคนที่อยากได้และไม่อยากได้ ซึ่งผมว่าคนจะมีความเห็นแตกต่างกันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอยู่แล้วนะครับ แต่ให้คิดง่ายๆครับ ลูกากูเนี่ยตอนแรกก็มีทั้งคนอยากได้ไม่อยากได้ แต่ทูเคิลอยากได้ และทูเคิลรู้ว่าใช้ยังไง ลงนัดแรกยิงเลยครับ ก็ถ้าถ้าโค้ชเราถ้าทูเคิลเลือกเองก็ต้องเป็นชูสกุนเด้ผมว่าเชียร์เถอะนะครับ จากเรื่องของข่าวซื้อขายขาเข้านะครับมาดูขาออกกันบ้างดีกว่า บากาโยโก้ครับกำลังจะไปเอซีมิลานนะครับ แล้วก็ก่อนไปเดี๋ยวต่อสัญญาหนึ่งปีด้วยนะครับ เพื่อที่ว่ากลับมาเราจะได้ไม่เสียแบบฟรีๆนะครับ กลับมาก็ยังเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ นี่เท่ากับยืมสี่ปีแล้วมิลานขอเถอะคนนี้ซื้อนะครับ <laughs> นะครับ ยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับ ส่วนดาวิเดสปาคอสตาโหวันนี้โพสต์รูปภาพสวยนะครับ เมื่อวานนี้ย้ายทีมอย่างเป็นทางการนะครับ ไปอยู่อตาลันตาค่าตัว สิบ ล้านยูโรครับ เขาก็โพสต์แคปชั่นขอบคุณเชลซีนะ เขาก็บอกว่าอ่า goodbye เชลซีนี่คือการเดินทางที่มหัศจรรย์มากนะ ผมได้แชมป์ เอฟ เอ Cup ได้แชมป์ยูโรปาลีกใส่เสื้อตัวนี้แล้วแบบรู้สึกพิเศษ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แล้วก็ขอให้โชคดีในอนาคตนะครับซัปปาคอสตาลงเล่นไปทั้งหมด ห้าสิบสอง นัดยิงได้ สอง ประตูนะครับ ก็โชคดีนะครับสำหรับดาวิเดซัปปาคอสตานะครับ อีเก้อักโบกองหน้าดาวรุ่งของเราก็กำลังจะไปเก้งครับ ค่าตัว หก ล้านปอนด์นะครับ และเชลซีใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในอนาคต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย สมมติถ้าในอนาคตเก้งเขาขายต่อ ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบ ล้านคือ สี่ ล้านปอนด์ครับ เราจะได้เงินจากตัวนี้เพิ่มเติมอีก แต่ที่น่าสนใจคือทิโนอันโจรินครับนิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าทิโนอันโจรินคนซ้ายดาวรุ่งของเราได้รับความสนใจจาก อ่าโลโคโมทีฟมอสโกซึ่งตอนนี้มีราฟรังนิกนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนากีฬาอยู่ พวกเขาอยากเซ็นแบบถาวรด้วยครับไม่ได้อยากยืมตัวแต่เชลซีไม่ได้อยากขายครับแต่จะลองคุยดูก่อนเพื่ออยากจะลองสานสัมพันธ์กับมอสโกในฐานะทีมคู่ค้าเอาไว้บ้าง นอกจากนี้ครับยังมีทีมจากฮอลแลนด์ที่สนใจด้วยแต่ว่าจากการที่ค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงเนี่ยกับดาวรุ่งนะเทียบกับดาวรุ่งด้วยกันค่อนข้างสูงทำให้มอสโกมีโอกาสมากกว่าประเด็นที่น่าสนใจคือราฟรังนิกเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลต่ออาชีพโค้ชของโทมัสทูเคิลเคยเป็นที่ปรึกษาให้ทูเคิลสมัยอยู่เยอรมันด้วยแต่ฝั่งของทูเคิลก็ไม่ได้อยากเสียอันโจรินไปครับมองว่าเด็กคนนี้ปั้นได้ก็เชลซีดูแล้วถ้าปล่อยก็คงแบบ ยืมตัวครับคงไม่ได้ขายขาดเด็กคนนี้มีแววนะครับ ส่วนอัสปิดิโกต้าครับออกมาชื่นชมลูกากูแบบนี้ครับบอกว่า ลูกากูเป็นนักเตะที่แบบแตกต่างจากเดิมเยอะมากประสบการณ์เพียบเติบโตขึ้นต้องอย่าลืมว่าตอนอยู่หนแรกเขายังเด็กแล้วก็มีซีเนียร์หลายคนมันแจ้งเกิดไม่ง่ายเลยแต่ตอนนี้ เราเนี่ยโอ้โหเห็นชัดว่าเขาเก่งขึ้นผมกับลูกากูมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราติดต่อกันมาตลอดเลยตั้งแต่เขาย้ายออกไปนะซึ่งตอนนี้ลูกากูไปพิสูจน์ตัวเองมากับหลายที่ character เขาชัดเขาเต็มใจที่จะปรับปรุงวิธีการเล่นพยายามจะช่วยเหลือทีมเสมอเขาเรียนรู้มาเยอะแล้วก็มั่นใจเยอะขึ้นตามอายุด้วยดังนั้นผมรู้ว่าเขา จะทำได้ดีกับเชลซีและผมก็จะคอยช่วยเหลือเขาด้วยเพราะว่าลูกากูจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเรานะครับพี่เดฟนี่เมื่อวานเพิ่งครบรอบเก้าปีย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยนะครับ ทีนี้ครับพอเราได้ลูกากูมามีสื่อเปิดเผยออกมาครับว่าทำไม ทำไมดีลเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ถึงล่มไปนะครับเป็นการรายงานจาก สปอร์ตบิลนะครับสื่อของเยอรมันอย่างแรกครับคือเขาบอกว่ามิโนไรโอล่าเอเย่นของฮาแลนด์เรียกค่าเหนื่อยนะครับ ย้ำว่าค่าเหนื่อยนะ ปีละสี่สิบสองล้านปอนด์ครับ สี่สิบสองล้านปอนด์นี่คือต่อปีนะค่าเหนื่อยถ้าเซ็นห้าปีก็คือค่าเหนื่อยสองร้อยกว่าล้านครับ หารเป็นสัปดาห์ ค่าเหนื่อยฮาแลนด์จะอยู่ที่สัปดาห์ละ แปดแสนสองหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับอันนี้ต่อสัปดาห์นะครับคือ ของเก่าเราก่อนที่กองเต้จะโดนลูกากูทำลายกองเต้รับประมาณ สามแสน อันนี้มากกว่ากองเต้ สองจุดห้า เท่านะครับจาก สามแสน กระโดดไปเป็น แปดแสนสองหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่คือเรื่องของค่าเหนื่อย แล้วก็มิโนไรโอล่าขอค่าเอเย่นอีกครับ ค่าเอเย่นก็โอ้โห ขอแบบเน้นๆนะ สามสิบสี่ล้านปอนด์ครับ ถ้าตีเป็นยูโรก็ อ่า สี่สิบล้านยูโรนะครับแต่เงินเงินถ้านับเป็นปอนด์ก็สามสิบสี่ล้านปอนด์โอ้มันมหาศาลครับ มันมหาศาลซึ่งถ้าต้องจ่ายค่าเอเย่นและค่าเหนื่อยฮาแลนด์อ่ะปีหนึ่งอ่ะ ปีหนึ่งนะ เจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ครับ แล้วปีต่อไปค่าเอเย่นไม่ต้องจ่ายแล้วค่าจ่ายแค่ค่าเหนื่อยอย่างเดียว แต่อันนี้คือถ้านับรวมค่าเอเย่นกับค่าเหนื่อยรวมกันเนี่ยที่มิโนไรโอล่าเรียกร้องมา รวมกันแล้ว ปีแรกที่จ่ายคือ เจ็ดสิบหก ล้านปอนด์นะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าตัวนะ ค่าตัวอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรอ่ะ โอ้โห มันเยอะมากครับกับสิ่งที่มิโนไรโอล่าเรียกครับ คือผมว่าบอร์ดเชลซีก็คิดแล้วครับว่า จ่ายดอร์ทมุนด์แล้วมันยังไม่จบไง มันต้องมาจ่ายค่าเอเย่นอีก สามสิบ กว่าล้าน ค่าเหนื่อยอีกสัปดาห์ละ แปดแสน ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับลูกากู นะครับ ลูกากูเนี่ยค่าเหนื่อยโรมาโน่บอกว่าปีละ สิบสอง ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์ สิบจุดสอง ล้านปอนด์ ห่างกัน สี่ เท่าครับ นับเป็นสัปดาห์ลูกากูสัปดาห์ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ฮาแลนด์ แปดแสนสอง แพงกว่ากัน สี่ เท่า หรือถ้าเกิดนับรวมพวกค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์เข้าไปเพื่อให้ลูกากูเป็นค่าเหนื่อยแซงกองเต้เนี่ย เขาบอกว่ารวมออปชั่นทุกอย่างแล้วลูกากูได้ประมาณ สามแสนสอง นะ แซงกองเต้นิดนึงด้วย แต่ไอ้ สามแสนสอง เนี่ย ก็ยังถูกกับ แปดแสนสอง เนี่ย สองจุดห้า เท่าอยู่ดีครับ โอ้โห อันนี้เห็นภาพ ค่าเอเย่นครับ ลูกากู สิบ ล้านยูโร หรือว่า แปดจุดห้า ล้านปอนด์ของฮาแลนด์ สามสิบสี่ ล้าน คือถ้าเหมาอ่ะ เป็ดเสร็จแล้วอ่ะ เอาแบบ maximum เลยนะ สูงสุดของลูกากูรวมแอดอง add-on ทุกอย่างครบแล้วนะ ปีนึงอ่ะ ปีแรกนะ ค่า ค่า ค่าเงินที่เราต้องจ่ายให้กับนักเตะ ปีแรกนะครับ เอเย่นบวกเงินของลูกากูคือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ได้ แต่ฮาแลนด์ เจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ครับ สามเท่าครับ นี่คือเงินที่ต้องจ่าย สาม เท่าครับ โอ้โห มันเลยพอเห็นภาพชัด แล้วค่าตัวลูกากู หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านยูโร ฮาแลนด์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ส่วนต่างมันคือประมาณ ถ้าตีเป็นปอนด์นะ มันต่างกันประมาณ ร้อย ล้านปอนด์ครับ รวมค่าตัวค่าเหนื่อยค่าเอเย่น ส่วนต่างมันคือ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลองเห็นตัวเลขนี้ที่บิลเขาเปิดเผยออกมา มันเลยเข้าใจเลยเว้ยว่า ทำไมบอร์ดบริหารเชลซีถึงเลือกลูกากู ไม่ใช่ฮาแลนด์ไม่เก่งนะเว้ย เราไม่ได้องุ่นเปรี้ยวนะเว้ย ฮาแลนด์แม่งเก่งแล้วผมว่าแฟนเชลซีก็อยากได้ ผมยังอยากได้เลย แต่พอเรากางตัวเลขแล้ววิเคราะห์ตามหลักเหตุผลจริงๆแล้วเนี่ย ลูกากูดูเป็นดูเป็นดีลที่มีความเป็นไปได้แล้วก็สมผลสมเหตุสมผลกว่าจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เราไม่เอาเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จ่ายค่าเหนื่อยไม่ไหวครับ แปดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่มันคือค่าเหนื่อยแบบเกือบเท่าเมสซี่ที่บาร์ซ่า ค่าเหนื่อยเท่ากริสมันที่บาร์ซ่า แปดแสนกว่าปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่คือมหาศาลเกินไปนะ ถ้าเรายอมจ่ายผมว่าเพดานพังกระจุยนะครับ ปิดท้ายสั้นๆครับ ข่าวทีมอื่นแต่ข่าวใหญ่ครับ เอ็มบัปเป้อยากไปมาดริดครับ พร้อมรอครับ ไม่ซัมเมอร์นี้ก็ซัมเมอร์หน้า เพราะเป็นความฝันในวัยเด็ก มาดริดยื่นข้อเสนอให้แล้วด้วยครับ จากโรมาโน่คอนเฟิร์ม หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร แต่เปแอสเชปัดทันควันนะครับ เดี๋ยวมารอดูกัน หก วันสุดท้ายจะได้ย้ายหรือเปล่า พี่โดก็ไม่แน่ครับ นักเตะแบบอยากมองหาทางเลือกใหม่ เปแอสเช ยังไม่ได้สนใจตอนนี้ แล้วก็จอร์จเมนเดส เอเย่นของโรนัลโดมีการติดต่อกับแมนซิตี้ด้วยครับ เพียงแต่ยูเว่ต้องการ ยี่สิบห้า ล้านยูโร และซิตี้ไม่ต้องการจ่ายเงินก้อนนั้นที่มันซับซ้อน ซึ่งยูเว่ยังหวังที่จะรั้งโรนัลโดเอาไว้ต่อไปนะครับ พวก big deal นะ หก วันสุดท้ายเดี๋ยวมาลุ้นกันโรนัลโด เอ็มบัปเป้จะได้ย้ายหรือเปล่า ส่วนของเราก็ซาอูลกับชูสกุนเด้นะครับ นี่คือข่าวสารที่นำมาฝากวันนี้ ก่อนจะไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ ทั้ง Loftysoft นะครับ ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ โปรพิเศษเดือนนี้แถมหมอนขนห่านเทียมฟรีด้วย JIB ครับ ร้านอุปกรณ์ ไอ ที ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สั่งปุ๊บส่งปั๊บ JIB ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อุปกรณ์ stream ผมใช้ JIB ทั้งนั้น แล้วก็ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับ แล้วก็มียาธาตุจอมทอง มีสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัส ไปอุดหนุนกันได้เลย ทักไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย